ยังคงต่อเนื่องกันกับเรื่องของบิ๊กตำรวจแล้วก็คดีที่เกิดขึ้นไปดูความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งก็คือทางรักษาราชการแทนผบ.ตร.นะครับพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชรล่าสุดเนี่ยนะครับได้มีการออกมาเปิดเผยบอกว่ามีการเตรียมแผน2เอาไว้ครับถ้าหากว่าทางพลตำรวจเอกสราวุธเกษียณก่อนที่จะรู้ผลสอบวินัยของบิ๊กโจ๊กที่กำลังดำเนินการอยู่ซึ่งก็ยืนยันบอกว่าไม่หนักใจนะครับสำหรับกรณีที่มีการถูกร้องเรียนเรื่องของการออกคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกจากราชการโดยมิชอบครับ พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชรรักษาราชการแทนผบ.ตร.ยืนยันว่าไม่มีความกังวลกรณีออกคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลออกจากราชการไว้ก่อนเพราะมั่นใจว่าทำตามอำนาจหน้าที่ของรักษาการผบ.ตร.โดยพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐยังระบุอีกว่าหลังจากที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทำหนังสือคัดค้านการทำหน้าที่ของคณะกรรมการสอบสวนข้าราชการตำรวจบางราย โดยบอกว่าเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้ซึ่งหลังจากนี้จะให้ทางกองวินัยพิจารณาและเสนอความเห็นว่าคณะกรรมการรายใดขัดคุณสมบัติซึ่งสามารถเปลี่ยนตัวได้แต่หากไม่มีปัญหาคณะกรรมการก็สอบสวนต่อตามกรอบเวลาได้เลย ส่วนที่ตั้งพลตำรวจเอกสราวุธ การพานิชรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานภายใต้อายุราชการที่เหลืออยู่อีกไม่มากนะครับนั่นเป็นเพราะว่าท่านมีความเป็นกลาง แล้วก็ยังได้มีการเตรียมแผน2เอาไว้นะครับถ้าหากว่าเกิดกรณีที่พลตำรวจเอกสราวุธเกษียณอายุราชการก่อนการสอบสวนเสร็จสิ้นก็จะมีการดำเนินการหารองผบ.ตร.คนอื่นมาทำหน้าที่ต่อครับ